เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทน เกษตรเข้าผจญต่างคนเร่งรุกบุกไป จิตใจเกษตรเข้มแข็งรวมแรงรวมกายรวมใจ เกษตรประกอบกิจใดพร้อมใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ค่ะ รายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้จะนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีของดีที่คนไทยภาคภูมิใจอยู่มากมาย ได้แก่ผ้าไทย สมุนไพรไทย หรือแม้แต่กระทั่งอาหารไทยค่ะ ในช่วงสาระเกษตรศาสตร์ในวันนี้จะนำเสนอเรื่องของดีของไทยค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารไทยนะคะ ประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมการกินที่สืบทอดกันมาช้านาน จะเห็นได้ว่าอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวาน นอกจากจะมุ่งเน้นในเรื่องของรสชาติของอาหารแล้ว อาหารไทยแต่ละจานยังมีการผสมผสานของศาสตร์และศิลป์อยู่ด้วย และไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นนะคะที่นิยมบริโภคอาหารไทย เดี๋ยวนี้อาหารไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วทุกมุมโลก ดังนั้นการสร้างอาหารไทยให้ก้าวสู่อาหารโลกจึงเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวค่ะ มาติดตามชมอาหารไทยก้าวสู่อาหารโลกได้ในช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยค่ะ และสำหรับช่วงรู้เพื่อรวยในวันนี้นะคะ เราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับวิธีการทำขนมไทย ซึ่งจะเป็นวิธีการทำวุ้นนานาชนิดค่ะ มาติดตามสาระต่างๆ ของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ได้แล้วค่ะ
สนับสนุนช่วงสาระเกษตรศาสตร์โดยสุพิเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่
ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนับพันปี สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยคงความเป็นไทยมาตลอดก็คือการสั่งสมวัฒนธรรมประเพณีจากชนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง และกอบกับสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ดังคำกล่าวที่ว่าเมืองไทยนี้ดีหนักหนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว และหากจะพูดถึงเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ของประเทศนั้นคงจะไม่ได้เพราะประเทศไทยยังมีของดีอยู่อีกมากมายแต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าอะไรคือของดีของไทย ในสมัยก่อนชาวต่างชาติจะรู้จักประเทศไทยในนามว่าแซมหรือสยามและเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ชาวต่างชาติได้บัญญัติศัพท์เพื่อเป็นเกียรติแก่ประเทศไทย ในนามแซมเมสไว้สามคำด้วยกัน ท่านทราบไหมว่าคำสามคำนั้นคืออะไร คำแรกคือคำว่า Siamese Twin หรือแฝดสยาม หรือแฝดอินจัน ซึ่งได้ถูกใช้เรียกทารกฝาแฝดที่เกิดมามีลักษณะลำตัวติดกัน คำที่สองคือคำว่า Siamese Cat หรือแมวไทย ซึ่งมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแมวไทย ไม่ว่าจะเป็นสีขน ความมันวาวของขน หรือแม้แต่สีของดวงตา คำที่สามคือคำว่า Siamese Fighting Fish หรือปลากัดไทย ซึ่งมีลักษณะสวยงามกว่าปลากัดของประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง และแม้ว่าประเทศไทยจะได้เปลี่ยนชื่อจากสยามหรือ Siam มาเป็นประเทศไทยหรือ Thailand ก็ตาม คำสามคำนี้ยังคงใช้กันอยู่ตราบจนทุกวันนี้ นอกจากนี้ของดีของไทยยังมีอีกมากมาย อาทิ ผ้าไทย ซึ่งจะเห็นได้จากวัฒนธรรมไทยที่สอดแทรกและผสมผสานอยู่บนลายผ้าไทยแต่ละชิ้น ผักพื้นบ้านไทย ซึ่งมีอยู่มากมายหลายหลากชนิด แต่น่าเสียดายที่คนไทยรู้จักและบริโภคผักพื้นบ้านไทยกันน้อย ทั้งๆที่ผักพื้นบ้านไทยนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าผักจากต่างประเทศอีกหลายชนิด ผลไม้ไทยที่มีหลากหลายชนิด และนับเป็นโชคดีของคนไทยที่มีผลไม้ให้รับประทานตลอดทั้งปี ดนตรีไทยเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นท่วงทำนองหรือคำร้องที่ไพเราะ ผสมผสานกับเสียงดนตรีแต่ละชนิด มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้ ในปัจจุบันสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดใจชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยคือ อาหารไทยและขนมไทย ท่านทราบหรือไม่ว่าอาหารไทยกลายเป็นอาหารจานโปรดของชาวต่างชาติ เพราะรสชาติของอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์และสีสันที่ชวนรับประทาน รวมทั้งคุณค่าทางโภชนาการต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารไทย
ขอขอบคุณสุพิเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่